ในวันที่ทั่วโลกต้องเผชิญกับวิกฤตที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด หรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ประเทศไทยเองก็ได้รับผลกระทบมากไม่แพ้กันครับ ผู้คนต่างมองหาทางรอดในรูปแบบต่างๆ และในพื้นที่เล็กๆของจังหวัดกำแพงเพชร ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่รวมตัวกันสร้างหลุมหลบภัยที่ได้ชื่อว่าโคกหนองนาโมเดลของตัวเองขึ้นมา ซึ่งเจ้าสิ่งนี้นะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้าง แต่ยังสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันจะใช้หลบภัยกันได้ยังไง วันนี้ต้องติดตามผมไปหาคำตอบพร้อมๆกันแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลถาวรวัฒนาอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เขาบอกว่าที่นี่นะครับมีกลุ่มชุมชนที่เขามีหลุมหลบภัยมากกว่า สามสิบ แห่ง พูดแบบนี้แล้วคุณผู้ชมต้องสงสัยเหมือนผมแน่ๆเลยใช่ไหมครับว่าไอ้เจ้าหลุมหลบภัยเนี่ยจะมีหน้าตายังไง และเขาใช้งานกันยังไง ถ้าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาพี่ไก่ คนไทยหัวใจไม่ท้อที่จะมาเฉลยเรื่องราวทั้งหมดให้เรารู้ในวันนี้ครับ มีใครอยู่ไหมครับ
อยู่ทางนี้ค่ะ
อ้าว พี่ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ไก่กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
จะเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เราจะเข้าแปลงโคกหนองนากัน
โอ้โห นี่ยังไม่ทันไรเลยนะครับ เพิ่งเจอกัน จะชวนเข้าโคกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามาโคกเราต้องไปโคกกันค่ะ
มาโคกต้องไปโคกอ่ะไปครับไปครับ
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห ต้นไม้เยอะมากเลยครับ พี่ไก่ครับ
ค่ะเราต้องจัดเต็มค่ะ ไหนๆเราทำโคกแล้วนะคะ
อ๋อเออ
ค่ะ
โคกที่ว่าเนี่ยคือโคกหนองนาป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อืมงั้นผมขอถามหน่อยว่าโคกหนองนาโมเดลคืออะไรอะครับ
คือการบริหารจัดการพื้นที่ค่ะ แบ่งเป็นสามส่วน คือโคก หนอง แล้วก็นา
อืม
ค่ะ ส่วนบนโคกเราก็จะปลูกป่า ค่ะ ปลูกป่าห้าระดับ ไม้สูงกลางเตี้ยเลี่ยดินนะคะ แล้วก็หัวใต้ดิน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ในหนองก็จะเก็บน้ำนะคะ เพื่อทำการเกษตร ส่วนในนาก็คือเป็นหัวใจเลยก็คือนาข้าว พึ่งพาตัวเองได้ก่อน คือการสร้างฐานสี่พอนะคะ ก่อนที่เราจะ เหลือเราถึงจะแบ่งปันนะคะทำบุญทำทานค่ะแปรรูปเก็บรักษา
อืม สี่พอนี่มีพออะไรบ้างครับ
หนึ่งก็คือพอกินนะคะก็คือเราจะมีป่ากินคือกินได้อะไรที่กินได้ก็คือจะรวมเป็นเรื่องของ พอกินก่อนค่ะพอใช้ก็คือมีการนำมาใช้นอกจากการใช้ทำที่อยู่อาศัยใช้เป็นพลังงานใช้เป็นอาหารใช้เป็นยารักษาโรคค่ะได้อีกนะคะพอกินพอใช้แล้วก็พออยู่นะคะ
พอกิน ครับ อืม ครับ ครับ พออยู่
ค่ะพออยู่ก็คือไม้หลังจากที่โตแล้วเนี่ยเรามาสามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้
อ๋อ
นะคะบางบางบางส่วนบางชนิดเราสามารถเป็นพืชเศรษฐกิจได้นะคะก็คือพออยู่ค่ะ
ครับ อืม
ส่วนสุดท้ายพอสุดท้ายคือพอร่มเย็นนะคะคือเราจะได้จากการเราทำสามอย่างมาแล้วเนี่ยขั้นสุดท้ายคือการพอร่มเย็นก็คือจะได้ความร่มรื่นนะคะได้สิ่งแวดล้อมที่ดีเข้ามาส่วนในแปลงของเราในเรื่องของนาเราจะทำที่เรื่องเด่นก็คือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะคะเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวซึ่งเราได้มาจากเครือข่ายโคกหนองนาเหมือนกันก็เป็นเรื่องของพันธุ์ข้าวหอมดงนะคะเราก็
อืม อืม
ทำหมุนเวียนแล้วแล้วการทำก็คือใช้หลักกสิกรรมก็คือเป็นการใช้น้ำหมักค่ะไม่ต้องไม่ต้องพึ่งสารเคมีข้างนอก
อ๋อ พี่ไก่มีพื้นที่เยอะมากเลย อันนี้ทั้งหมดเลยประมาณกี่ไร่ครับ
ทั้งหมดมันก็เกือบสิบแต่ในบริเวณที่เป็นโคกเนี่ยประมาณแปดไร่ก็จะแบ่งเป็นหนองเหมือนที่เห็นนะคะ
แปดไร่ พี่ไก่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับ วันนี้ผมมาตามหาหลุมหลบภัย หลุมหลบภัยที่ว่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับ
อยู่ที่นี่อะค่ะ
นั่นหมายความว่าที่ผมอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมอยู่ที่หลุมหลบภัยแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะมันอยู่คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีชีวิต
คือพื้นอืม ทำไมเราถึงเปรียบเทียบพื้นที่โคกหนองนาเป็นหลุมหลบภัยอะครับ
เพราะว่าเขามีอาหารมีการดำเนินดำรงชีวิตของคนเนี่ยปัจจัยสี่หลักเลยก็คือต้องมีอาหารค่ะที่เราจะอยู่ต่อไปได้นะคะอาหารยารักษาโรคก็อยู่ในนี้ด้วยกัน เพราะถ้าเรามีอาหารดีโรคภัยก็จะไม่มาเบียดเบียนค่ะตรงเนี้ยเจอเจอเจอวิกฤตอะไรก็ตามแต่เพราะเราพึ่งพาตัวเองได้
อืม ครับ
เพราะเพราะจะเห็นเนาะในโคกหนองนามีอาหาร
ครับ
ครบหมดเลยจับต้องได้ไม่ต้อง
อื ม
ออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าทำโคกหนองนาคือทางรอดแล้วก็คือเป็นหลุมหลบภัย แล้วไม่ใช่แค่เราด้วยต่อไปในอนาคตลูกหลานเพื่อนบ้านพี่น้อง
อ๋อ ผมเข้าใจถึงความหมายของหลุมหลบภัยแล้วครับ อืม
ใช่ค่ะมันมาจากปฏิทินนะคะที่ในหลวงทรงพระราชทานมานะคะ
ครับ
ซึ่งมีระเบิดสีลูกที่จุดชนวนอยู่ทั่วโลกเลยก็คือโรคระบาดภาวะสงครามภัยวิบัติทางธรรมชาติอีกอย่างก็คือความขัดแย้งทางสังคมเหมือนที่เราเห็นในสังคมไทยเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะเราจะได้เห็นว่าเนี่ย สิ่งที่พี่ทำอยู่เนี่ยก็คือมันไม่ได้ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ
อืม
ก็คือเรื่องที่จะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัย
อ๋อ
เป็น safe zone ของเราเลยนะคะ
ครับผม แค่เรามีอาหารเราก็มีทางรอดแล้ว
ใช่ค่ะ
พี่ไก่ครับก่อนที่พี่ไก่จะทำโคกหนองนาโมเดลแบบนี้ครับพี่ไก่ทำอะไรมาก่อนครับ
อ๋อที่นี่เป็นแปลงอ้อยค่ะทำอ้อยแล้วก็น้ำท่วมเพราะว่าเป็นพื้นที่ตรงนี้จะต่ำสุดเลยตรงที่ขุดหนองเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ทำทำอ้อยมา แต่มันก็เนาะเราเป็นหนี้เขาก็คือเราไม่มีทุนเราก็เอาทุนมาจากเฒ่าแก่แต่เราก็ได้ไปจากหน่วยงานนี่ค่ะเราได้ไปอบรม
อ๋อ ครับผม
ค่ะเขานำชนส่งไป แล้วกำแพงเพชรเป็นจังหวัดเดียวที่อบจค่ะเขียนโครงการให้ประชาชนที่สนใจที่เป็นคนกำแพงเพชรไปอบรมที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง
ครับ
ค่ะเพื่อที่จะมาเปลี่ยนนะคะเราก็ได้ไปเรียนกลับกลายเป็นว่าสิ่งพวกนี้เราสามารถพึ่งพาตัวเองแล้วทำได้ในพื้นที่
อื
ค่ะจากของที่เราที่เรามีเราตัดสินใจขุดหนองเลยขุดเสร็จก็ไปอบรมกลับมาก็เริ่มดำเนินการทำเหมือนที่เราได้เรียนมา
ม อื ม เอ๊ะแต่ตอนที่เราตัดสินใจที่จะทำโคกหนองนาเนี่ยคนอื่นเขาคิดเหมือนเราไหมครับ
ไม่เหมือนค่ะมีแม้กระทั่งคนที่เข้าใจเนาะว่าเขาก็คงจะตกใจพอๆกับเรานั่นแหละ แต่เราตกใจเราแต่มั่นใจว่าเราต้องทำได้เขาก็ไปบอกถึงบ้านเลยว่าทำไมพื้นที่แค่นี้เองทำไมขุดให้เสียที่ดิน
อ๋อ
ค่ะแม่ก็เลยว่าแม่ว่าก็อยากได้แม่บอกเพราะแม่บอกว่าตื่นเช้ามาแล้วเจอหนองน้ำแล้วมีอาหารในนั้นนั่นคือใช่แล้วแม่บอกฉันรอดแน่ค่ะก็คือเหมือนเราคิดถูก
อืม ครับ
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ
อย่างนี้เวลาพี่ไก่เริ่มเห็นผลแล้วเนี่ยนะครับพี่ไก่ทำมากี่ปีครับคนถึงจะเริ่มคล้อยตามเราครับ
อ๋อตั้งแต่ปีแรกพี่พี่ไปพี่กลับมาพี่ก็รีบมาบอกเพื่อนเลยเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันที่ที่คุยกันเขาเรียกว่าภาษาเดียวกันเนาะ
ครับ ครับ
ก็เริ่มบอกว่าเนี่ยฉันไปอบรมมานะเราไม่มีค่าใช้จ่ายเราก็เริ่มชวนเขาไปนะคะเราก็พร้อมๆกับการลงมือทำของเราด้วย
ครับ
เพื่อนๆก็มาเยี่ยมแต่ละครั้งก็เริ่มมาเห็นต้นไม้โตมีปลาในสระในหนอง
อืม
มันก็เริ่มร่มรื่นเริ่มสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆสามปีถึงปีที่สี่อะค่ะเริ่มหลังจากที่มันเริ่มมาเมื่อไหร่เขาจะพูดว่าเนี่ยอยากได้แบบไก่อยากได้แบบไก่
โอ้ อืม
ถึงตอนนี้ในในตำบลเราอะนอกจากที่เรารับงบแล้วยี่สิบแปลงเนี่ยแล้วก็ยังมีเพื่อนที่ขุดด้วยงบประมาณเพราะความเข้าใจของเขาแล้วเนี่ยรวมแล้วก็สามสิบกว่าแปลง
โอ้โห
ค่ะก็เกิดเป็นกลุ่มใหญ่เขาเรียกว่ากลุ่มชาวโคกหนองนา
อืม ครับผมอย่างนี้ทุกวันนี้มีถึงประมาณสามสิบโคกหนองนา
ค่ะ
การทำงานกับคนแบบระดับแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
มีค่ะมันจะมีความเห็นต่างแต่เราก็จะบอกตลอดว่ามันมันไม่ใช่เรื่องแปลกก็คือแต่หัวใจของเราก็คือการแบ่งปันรักแปลงเพื่อนเหมือนแปลงตัวเองค่ะมีอะไรเราก็จะแบ่งปันคุยกันตลอดการทำโคกหนองนานะคะเราจะไม่ไม่ถ้าหวังว่าจะรวยนี่ไม่ใช่นะคะมันอาจจะช้าเพราะว่าชาวบ้านจะมองไปที่เงินไปที่เงินเป็นตัวตั้งทำไมทำแล้วไม่รวยอย่างเงี้ยแต่ทำแล้วมันพึ่งพาตัวเองได้แล้วมันยั่งยืนค่ะยั่งยืนตลอดไปเพราะว่าถ้าเราทำเพื่อหวังรวยหนึ่งและแค่คิดเราก็จะไม่มีความสุขแล้วนะคะแต่ถ้าทำทำตามหลักของเราก็คือพอกินพอใช้พออยู่เนี่ย
อืม
สุดท้ายมันจะ ชัดเจนแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจากการที่เราลงมือทำแล้วก็จะเจอคำตอบเหมือนทุกวันนี้ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า เจ็ดสิบ ปี
โคกหนองนาโมเดลไม่ใช่เพียงภาพฝันในอุดมคตินะครับ หากแต่คือหลุมหลบภัยธรรมชาติของคนไทยที่ช่วยให้สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ เพราะว่าที่นี่เป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งป่า และเป็นทั้งแหล่งอาหาร ซึ่งแน่นอนว่าคนคนเดียวเนี่ยคงจะทำให้สำเร็จไม่ได้ การร่วมมือร่วมใจกันของทุกฝ่ายต่างหาก ที่จะช่วยให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง อย่างที่ตำบลถาวรวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรที่ผมได้มาเยือนในวันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เขาปลูกพืชผักสวนครัวเยอะๆเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะหมุนเวียนแล้วก็จำหน่ายในชุมชนส่งร้านค้าบ้างส่งร้านอาหารตามสั่งแล้วก็ขายตามทุกเช้าค่ะก็จะมีจักรยานปั่นแล้วก็มีผัก
อื ม
นี่ค่ะอย่างที่เห็นก็จะเป็นผักชีฝรั่ง
ครับคุณลุงสวัสดีครับ
นะคะ สวัสดีคร
สวัสดีครัับกำลังเก็บผักชีฝรั่งเหรอครับ
บ
ครับเวลาพูดกับผักชีฝรั่งต้องพูดภาษาอังกฤษไหมครับ
พูดไม่ได้
Hello อย่างงี้ครับคุณลุง Hello โอ้เก็บผักชีฝรั่งจะเอาไปขายเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืมมีอะไรปลูกบ้างครับนอกจากผักชีฝรั่งนี่ตะไคร้
ใช่ครับตะไคร้ใช้ต้มยำพริก
อ๋อ มะเขือพริกโอ้โหทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลยอะ คุณลุงครับเดี๋ยวผมช่วยคุณลุงเก็บแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณลุงเอาไปขาย ดีไหมครับ
วันนี้ไม่ขายครับ ฝากหนุ่ม
วันนี้ไม่ขายให้ผมหมดเลยเหรอครับ คุณลุงใจดีมากเลยอ่ะพี่ไก่คุณลุงใจดีมากคุณผู้ชมนี่ยังกับช่อดอกไม้เลยครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
เยอะมากเลยทั้งพริกทั้งนี่ผักชีฝรั่งครับอืม
สด
หลวงพ่อครับ อย่าง ผักสวนครัวที่เราปลูกเนี่ยนะครับ ใครใครเป็นคนเริ่มปลูกครับ
ก็เรานี่เป็นคนคิดแล้วก็ให้ญาติโยมมาดูแล ดูแลคือมาช่วยเอาปุ๋ยเอายาเอาอะไรมามาช่วยกัน
แล้วทำไมเราไม่ปลูกแบบไม้สวยงามทำไมต้องปลูกไม้กินได้
อันนี้ก็คือ มันก็เป็น อาอาหาร
อ่าฮะครับ
อาหารอย่างหนึ่งคือถ้าวันไหนพระไม่มีก็ เอาไปกินถ้ามันมากๆก็แจกโยม
อ๋อครับ
แจกโยม อ่าอันนั้นคือจุดมุ่งหมายเอียงหนึ่งก็อยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยรู้จัก ปลูกพืช
อืม สวนเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านบึงสำราญ
ใช่ค่ะที่นี่มีการ
ครับผม
ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็ นำเนี่ยอย่างเช่นโรงเห็ดก็ไปในประกอบอาหารกลางวันได้นะคะ
โอ้ น้องๆก็ขุดดินกันอยู่เลยนะครับ
ก็จะมีคุณครูพี่เลี้ยงที่คอยดูแล
ครับ
อย่างในชุมชนเราก็จะเห็นเด็กๆค่ะครูสวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับ ครับ โอ้โห อันนี้คือโรงเห็ดเหรอครับ
โรงเห็ดของโรงเรียนค่ะ
โรงเห็ดของโรงเรียน อันนี้
นี่เลยกันน้องกำลังดู
สวนเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราทำมานานยังครับคุณครูครับ
เราทำมาสี่ห้าปีแล้วค่ะ ส่วนมากก็คือเราจะให้เด็กอะลงมือทำเพื่อ เด็กจบออกไปแล้วอะจะได้รู้วิธีการทำอาชีพ
ค่ะ มีวิชาความรู้ติดตัว
มีวิชาความรู้ติดตัวไป
อื
<laughs> ดีจัง
เพราะ
ม
เลย
ว่าในโรงเรียนนี่ ก็ให้ได้แต่ความรู้แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นส่วนเสริมที่ว่า เด็กอะสามารถที่จะเอาไป
อืม มีทักษะเนาะ
ทำ ที่บ้านตัวเองได้เลย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เรียนหนังสืออะค่ะ
ครับผม
ก็คือมีอาชีพได้
นอกจากเห็ดแล้วนี่ผมเห็นน้องๆเขาขุดดินด้วยครับคุณครู
อืมค่ะ ตอนนี้ก็คือ ทำเห็ดแล้วเราก็มาปลูกมะเขือ จริงๆแปลงนี้ ปลูกมะเขือเทศ แต่ว่ามันยุบ
อ๋อ
ก็เลยต้องรื้อแปลงใหม่แล้วก็จะมีพริกอะค่ะ
หรือแปลงใหม่
อืม
พริกส่วนหนึ่งแล้วก็มีกบ
มีเลี้ยงกบด้วย
มีเลี้ยงกบด้วยค่ะ
ไปดูกบกันเลย
พี่ไก่ครับ กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับ อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
หัวใจนะคะของการทำโคกหนองนาก็คือความรักความสามัคคีในการแบ่งปันเหมือนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะพ่อหลวงของเราได้ได้สั่งสอนลูกๆไว้นะคะในการทำโคกหนองนาเนี่ยเราต้องรู้จักการแบ่งปันค่ะยิ่งให้ไปก็ยิ่งได้มานะคะตัวเนี้ยคืออีกคำหนึ่งก็คือขาดทุนคือกำไรก็คือ เราอย่าไปคิดถึงแต่ผลกำไรค่ะถ้าเรายิ่งรู้จักให้เนี่ยเรายิ่งได้กลับมา มหาศาลมากมายเป็นทวีคูณค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โก๋แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
พี่ไก่ครับพี่ไก่พาผมมาที่ไหนครับเนี่ย
ถนนกินได้ค่ะ
กินถนนเอ้ยกินอะไรครับกิน
ถนนกินได้ก็คือบริเวณข้างถนนนะคะจะมีพืชผักสวนครัวที่สามารถทานได้อย่างเช่นอันนี้เลย
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ทานได้
ตลอดเส้นทางที่หน้าบ้านใครปลูกอะไรทุกคนสามารถมาหยิบกินได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ค่ะ
โอ
สามารถ้ นี่แหละค่ะของเพื่อนบ้านสามารถเราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ
อืม ครับผมใครเป็นคนคิดที่จะทำถนนกินได้เนี่ยครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นชาวบ้านทำอยู่แล้วเหมือนที่บอกนะคะเป็นวิถีชีวิตของเขาอยู่แล้วพอพี่ไก่เข้ามาในฐานะผู้นำเนี่ยก็
ครับ
เกิดการมีการคิดนะคะของกรมการพัฒนาชุมชนคิดว่าหนึ่งหนึ่งตำบลเนี่ยควรจะมีหนึ่งสักหนึ่งถนนที่เป็นตัวอย่างสำหรับการที่จะเลี้ยงคนทั้งตำบลก็คือหนึ่งตำบลหนึ่งถนนกินได้ก็เลยพี่ก็เลยเลือกถนนเส้นนี้เพราะว่านอกจากสะอาดแล้วมีพืชผักสวนครัวตลอดทั้งปีแล้วก็
ครับ
ค่ะก็คือเราก็มีการสนับสนุนอย่างซื้อก้ามะเขือก้าพริกมาให้อย่างเงี้ยป้าเขาก็ปลูกกัน
อ๋อ อ่าอันนี้ถนนส้มตำ
เออนี่ก็เป็นซุ้มส้มตำนะคะก็จะมีก่อนเลยมีมะละกอนี่มีพริกนะครับ
<laughs> มะละกอพริก
อ่าถ้าเราจะทำแกงหน่อไม้ต้องเป็นตัวนี้ค่ะพระเอกของคนอีสาน อันนี้ลองพิสูจน์ดูได้
แมงลัก
ใช่แค่ได้กลิ่นน้ำลายก็มาแล้วนะคะตัวนี้อร่อยแล้วนะคะ
อุ้ยอยากกินขนมจีนเลยอ่ะ
นั่นแหละใช่เลยอีกอย่างก็เป็นใบขิงนะคะส่วนข้างล่างจะเป็นเรื่องของ
อืม
ว่านหอมแดงนะคะสำหรับท่านผู้หญิงนะคะที่เขาเรียกว่ามีกระบูนนะคนอีสาน
อ๋อ
อ่าสามารถกินแล้วก็ผิดสำแดงได้
ครับ พี่ไก่ครับนอกจากแปลงสาธิตแล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกไหมครับ
อ๋อเยอะแยะเลยค่ะเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะแล้วก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเรามีหลากหลายส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ
อ
อย่างเหมือนืที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
ม เยอะมากสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บโอ้โหทั้งแถบทุกคน
ค่ะเอ้า
ยิ้มแย้ม
นี่ค่ะท่านนายกค่ะเจอท่านนายกพอดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะท่าน
สวัสดีคร
ท่านนายกคัรับ
บครับผมยินดีครับยินดีต้อนรับครับผม
ค่ะ
โอ้โห
อ่า
ที่ผมมาตรงนี้ที่เห็นอยู่นี่คือผลิตภัณฑ์ชุมชนเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมท่านนายกเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำชุดแรกก่อนครับชุดแรกมาครับ
ได้ครับ
อ่า
ผมเชิญมา อันนี้เป็น อาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เสริมให้มีชาวบ้านมีรายได้นะครับในกลุ่มถาวรเรานี้จะมีการทอเสื่อนะครับแล้วก็แปรรูปให้ได้สวยนะครับเชิญดูไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
นะครับจะมีการแปรรูปเพื่อเป็นรายได้เสริมของชาวบ้านเพราะว่าถาวรวัฒนาเนี่ยปกติจะ
ครับ
ทำอาชีพการเกษตรเป็นหลักนะครับแต่เมื่อมีเวลาชาวบ้านก็จะมา แปรรูปซึ่งเป็นรายได้เสริมอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับผมเชิญนี่ครับ
อันนี้อันนี้ไว้ใส่กับชุดไทยครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
<laughs>
อ๋อที่รองแก้วครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สำคัญครับเป็น ชาวโคกหนองนานะครับซึ่งเป็นแหล่งอาหารอย่างดีของชาวบ้านเรานะครับซึ่งถาวรพัฒนามีโคกประมาณ
ครับ ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
สอง
ค่ะที่
โคกใช่
โคก
รับงบค่ะ
ในในตำบลถาวรพัฒนานะครับเฉพาะตำบลถาวรพัฒนาแล้วก็มีทุกหมู่นะครับทุกหมู่ที่
ค่ะแล้วก็ ค่ะรวมที่ขุดก็ประมาณสามสิบกว่าประมาณนี้
อ
ครับเป็น
ค่ะที่ขุดืเอง
ม
ค่ะ
อันนี้เป็นการ พออยู่พอกินอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
ค่ะ
พออยู่พอกิน
ทุกอย่างที่อยู่ในโคกหนองนานี่แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลย
<laughs>
เป็นของฝากนะคะจากชาวโคกนะ
เป็นของฝาก
เออ
คะ
โอ้โห
เออ
โอเคครับ
เข้ามายังไม่ทันไรได้ของฝากแล้วครับพี่ไก่
อันนี้ ค่ะค่ะ อันนี้ถ้าลงแปลงค่ะลงแปลงเราต้องใช้หมวก
ครับผมครับ
เออ สวัสดีครับสาวสาวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเสื้อสวยมากเลยครับคุณยาย
จ้ะ
ทอยากไหมครับ
ก็ไม่ยากนะคะ มันก็ มันเคยทำมาแล้วชินมาแล้วจ้ะ
อืมแล้วอย่างลายที่ผมเห็นนี่คือเขาเรียกว่าลายอะไรครับ
ลายพื้นบ้านที่คิดเองจ้ะ
อืมเป็นลายพื้นบ้าน
จ้ะ
อืมพี่ไก่ครับการทอเสื่ออยู่กับชุมชนเรามานานแค่ไหนแล้วครับ
อ๋อตั้งแต่ก็อย่างพี่เองก็สี่สิบกว่าปีเกิดมาก็เหมือนเห็นเลยนะคะเพราะว่าทุกบ้านก็จะมีกกไว้หลังจากที่เรา ทำเลิกทำไร่ทำนาหรือว่าช่วงพักอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการทอเสื่อเพื่อหนึ่งก็คือเอาไว้ใช้ทำบุญเพราะว่าที่นี่จะเป็นประเพณีคนอีสาน
อืม อ๋อ
มีการงานบวชก็ทั้งหมอนและเสื่ออย่างเงี้ยค่ะมีกฐินมีทำบุญแจกข้าวตามประเพณีเราก็จะใช้เสื่ออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คุณยายครับผมเห็นแต่คนทอเสื่อนี่มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลย สาวน้อย <laughs> ไม่ทราบว่าหนุ่มๆอย่างผมพอจะทอได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
ได้เหรอครับ
จ้ะ
ยิ่งดีเลยค่ะแรงดี
ยิ่งดีเลยเหรอครับ
แรงดี
ได้
ไม่เอาดีกว่าดูจากลายแล้วเดี๋ยวต้องเสียแน่นอนเลยครับคุณผู้ชม พี่ไก่ครับทำงานมาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยพี่ไก่วางแผนอนาคตยังไงบ้างครับ
อ๋ออยากให้ที่เนี่ยค่ะเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วนะคะแล้วก็เป็นศูนย์รวมนะคะเพราะว่าอย่างที่ล่าสุดไทยเบฟได้เข้ามานะคะกับมูลนิธิธรรมชีพ แอล เอฟ ซี รุ่นที่สิบสามนะคะได้เข้ามาต่อยอดก็คือสิ่งที่เราทำอยู่แล้วมีสามกลุ่มนะคะก็มีโคกหนองนา
อืม
แปรรูปอาหารนะคะแล้วก็ทอผ้าไหมแล้วก็เสื่อกกนะคะซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนอกจากให้ความรู้ให้มีสินค้าหลากหลายต่างๆตามฤดูกาลอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเป็น
ครับ
เป็นความยั่งยืนและความสุขนะคะเช่นแรงงานอนาคตข้างหน้าเนี่ยตกงานแล้วก็ไม่ต้องกลัวถ้าที่จะกลับมาบ้านนะคะเพราะว่าที่บ้านก็ก็ถือว่าพึ่งพาตัวเองได้นะคะก็สามารถสร้างรายได้และสร้างความยั่งยืนเพราะเรา
อ๋อ ครับ
เราทำจริงเรามีผู้นำที่ดีนะคะมีหน่วยงานหลากหลายที่เข้ามา ทำให้เราเนี่ยพัฒนาอยู่ตลอดนะคะซึ่งมันไม่หยุดนิ่งนะคะแล้วก็ทำให้ชุมชนของเราเนี่ยมีความสุขนะคะโดยที่ไม่ต้อง ไปข้างนอกนะคะก็คืออยู่ในชุมชนแล้วก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้นี่คือความยั่งยืนที่อยากให้เห็น แล้วก็คงไม่นานเกินจริงที่ที่จะได้เห็นในสิ่งนี้นะคะหลังจากที่ไทยเบฟเข้ามาก็ได้จุดประกายให้ชาวบ้านได้เห็นถึงว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วมันสามารถ นอกจากเราพอใช้พออยู่พอกินของเราเนี่ยเรายังมีสร้างอาชีพได้จากการที่เราเป็นทำเป็นวิถีชีวิตของเราอยู่แล้วค่ะ
ความสุขของพี่ไก่คืออะไรครับ
ก็ยิ่งให้ไปยิ่งได้มานะคะเหมือนที่ที่ที่เราไปเรียนเหมือนพ่อหลวงบอกนะคะ พี่เองเป็นจิตอาสาทำงานจิตอาสามาสิบปีในตลอดชีวิตตอนนี้ก็คือเราทำให้ชาวบ้านมีรอยยิ้มพึ่งพาตัวเองได้นะคะตอนนี้ก็เหมือนสบายใจ มากๆนะคะถือว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือตายตาหลับแล้ว
ความยั่งยืนนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถพึ่งพาตัวเองได้ แต่หมายถึงการร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือกันของทุกฝ่าย ที่จะช่วยพาให้คนไทยรอดพ้นทุกวิกฤตไปได้ครับ ในวันนี้ชาวบ้านตำบลถาวรวัฒนาได้มีความเข้มแข็ง ก็ด้วยการร่วมมือร่วมใจกันของทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐ องค์กร และตัวชุมชนเองครับ ดังพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่พระองค์ท่านได้ตรัสไว้ว่า หมู่คณะที่มีความสามัคคีแน่นแฟ้นสมบูรณ์ย่อมมีกำลังกล้าแข็งทั้งในการคิดและการปฏิบัติ ผมเชื่อว่าในเมืองไทยเนี่ยยังมีชุมชนที่แข็งแรงแบบนี้อีกหลายชุมชนเลยนะครับขอแค่เพียงพวกเราเนี่ยนะครับต้องมีหัวใจที่ไม่ท้อเชื่อว่าทุกปัญหาทุกอุปสรรคจะต้องผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวดีๆของคนไทยหัวใจไม่ท้อในวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
จะอดทน
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงพระราชทานหลักกสิกรรมธรรมชาติหรือว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาเนี่ยเพื่อให้คนไทยหรือว่าคนทั้งโลกเนี่ยต่อสู้กับความอดอยากและหิวโหยส่วนเราเองก็มีหน้าที่ลงมือทำถ้าใครจะเข้ามาเรียนรู้ในแปลงเราก็ยินดีแบ่งปันเรื่องความรู้หรือว่าพันธุ์พืชสามารถแลกเปลี่ยนกันได้